ไมด้ากินอะไรอะคะ มีประโยชน์ไหมอะ
นี่อยากดีทำไม
รสมีมีครับรสมีค่ะ
ข้อไก่สิ
อืม
มันมีประโยชน์
เออไม่มีประโยชน์เลย
มีประโยชน์เลย
มีไหมอะ
มี
รู้เบื่อว่ามีประโยชน์ อืม
มีประโยชน์
มีประโยชน์ไหมอะ
มี
แน่ใจไหม
กินได้
นึกเอาได้เลยมั้ง
อันนี้ด้วยเอา อันนี้กินได้ไหม
มีประโยชน์ไหมอะคะ
อะไร
เยลลี่ค่ะ เยลลี่ค่ะ
อะไรไม่น่ากิน
ทำไมอะคะ
นี่ไง
ฮะ
อะไร
ไอ้นั่นมีประโยชน์ไหมอะ
อะไร
เยลลี่เหมือนกันค่ะ
อันนี้มีของเล่นกันนะ
ไม่มีของเล่นค่ะ แม่ลูกสาวหยิบได้แล้วยัง
อันนี้ไง
อันนั้นอะไรอันนั้นเยลลี่ด้วยค่ะ
อันนี้ไง
ลูกสาวกินไหมอะ พอหรือยังคะ
อันนี้ไง
อ้าวเปลี่ยนแล้ว อันนู้นอะไรอะ
ก็ไข่
ก้องไข่อะ มีประโยชน์ไหมอะแอมแอมปิดปากด้วย มีประโยชน์ไหมคะ มันคืออะไรอะ มีประโยชน์ไหมอะ มีประโยชน์ไหมคะ อืมไม่มีประโยชน์ถึงอันไหนมีประโยชน์มั้งอะ
ระดับอบบังได้
ลูกอมไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลยเดี๋ยวฟันหักค่ะ
เสียงเนี้ย เนี่ย
ลูกสาวบอกลูกสาวอยากใส่กอกป้าป้าเลยพามาซื้อ
เนี่ย
ป้าป้าไม่ได้พามาซื้อลูกอมค่ะ
วางมาเขียว
ไม่ได้ค่ะลูกสาวบอกลูกสาวอยากใส่กรอก
จ้ะ
ป้าป้าไม่ได้พามาซื้อลูกอมค่ะป้าป้าพามาซื้อไส้กรอก
ไม่มีนะ อันนี้ใช่ไหม เนี่ย มีอะไรข้างใน
มีลูกอมค่ะ
ได้
กินไม่ได้ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์ดูฟัง
ลูก
นี่อะไร
ลูกอมค่ะ
ใช่ไหม
ไม่กินค่ะลูกสาวบอกมาซื้อไส้กรอกค่ะ
อยากกินอะไร
ไม่ได้เลย
อะไร
อันนั้นก็ลูกอมโม่ค่ะ
อยากกินกัน
อะ
อยากกิน
เอาหยิบมาเลยดิหยิบมาเลยดิ เอาแบบนั้นใช่ไหม
แบบไหน
แน่ใจไหม ชัวร์ไหม เอาบายบายหน่อย
บาย